สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยครับกับช่องแก้วกัลยาพระเครื่องนะครับวันนี้มาพบกันในช่วงสายๆวันพุธนะครับเนาะพอดีวันนี้มาช้านิดนึงนะครับเนื่องจากว่าช่วงเช้านะครับไปบ้านลูกค้าท่านหนึ่งนี่ครับผมได้เครื่องราง นี่เป็นกระดูกใหญ่นะครับลงอักขระนะครับรวมถึงเหรียญคณาจารย์เครื่องรางนะครับผมมีมาแบ่งปันกันเหมือนเดิมนะครับผมก็ฝากด้วยครับฝากกดติดตามช่องแก้วกัลยาพระเครื่องหากท่านกดติดตามท่านจะไม่พลาดทุกๆ EP ที่ผมลงเผื่อใน EP นั้นครับอาจจะมีวัตถุมงคลเครื่องรางเหรียญคณาจารย์ที่ท่านอยากเช่าบูชาอยู่ก็เป็นได้นะครับโดยช่องของเรามีบริการเก็บเงินปลายทางสะดวกรวดเร็วทันใจของถึงมือท่านชำระเงินกับเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ได้เลยนะครับผมสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเบอร์โทรขึ้นไว้ให้ด้านบนเรียบร้อยแล้ว 087-5728906 น้องแก้ว standby รอรับสายหรือจะทัก ID Line ครับ 0875728906 และสิ่งสำคัญจะแจ้งนิดนึงนะครับหากทัก ID Line ผมมาแล้วผมไม่อ่านไม่ตอบนะครับรบกวนทุกท่านโทรเข้ามาแจ้งผมนิดนึงนะครับเนื่องจากว่า ต้องขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ให้ความสนใจนะครับผม add เพื่อนมาเป็นจำนวนมากทำให้ผมมองไม่เห็นนะครับมีข้อจำกัดในการเพิ่มเพื่อนนะครับโทรมาแจ้งหน่อยเดี๋ยวผม add กลับคืนไปนะครับผม และสิ่งสำคัญที่สุดนะครับเน้นย้ำกันทุก EP วัตถุมงคลต่างที่มาต่างวาระทราบที่บ้างไม่ทราบที่บ้างเลยอยากจะฝากทุกท่านนะครับดูให้ชอบดูให้ละเอียดดูให้ตรงตามที่ท่านต้องการนะครับอันไหนผมไม่ทราบต้องขออภัยแต่สิ่งที่มีให้กันอย่างแน่นอนคือคุยง่ายเป็นกันเองและราคาที่แบ่งปันนะครับผมเดี๋ยวมาดูเป็นชิ้นแรกไปเป็นรูปภาพนะครับรูปภาพนี่นะครับออกที่หลวงพ่อกวยนะครับผม นะครับเป็นรูปภาพนะครับบานใหญ่นะครับผม พัดลมไว้ก่อนหน่อยนะครับหลวงพ่อกวยนะครับผมวัดโคสิตารามนี่นะครับเป็นภาพนี่ภาพเก่าๆนะครับผมเป็นแบบนี้สามเกจิแบบนี้นะครับผมนี่หลังรถเป็นรถโบราณเลยนะครับผมรถ โดยสารสมัยก่อนเนี่ยสวยๆนะครับผมเนี่ย เอา500 บาทครับผมรูปภาพนะครับ และอีกภาพหนึ่งเป็นภาพสีหลวงพ่อแดงอันนี้ห้องภาพเพชรบุรีนะครับผมนี่อันนี้เขาก็มีห้องภาพนะ อันนี้เป็นห้องภาพเนรมิตนะครับหลวงพ่อกวยเนรมิตหลวงพ่อแดงเป็นห้องภาพเพชรบุรี นี่นะครับบาทละ500หลวงพ่อแดงก็500นะครับหนุ่มนี่ภาพสวยๆนะครับสวยมาก หลังยันแบบนี้นะครับเก่าๆหน่อยนะครับผมนี่ให้ดูกันนะครับ500 บาท นะครับผมแล้วนี่ครับผมได้มา2ชิ้น อันนี้เป็นหูใหญ่นะครับผมเดี๋ยวลองดูความยาวก่อนนะครับ ยาว23เซนนะครับสูงนะครับสูงนะครับสูง23เซนอันนี้เป็นกระดูกนะครับผมเขาบอกเป็นกระดูกนะครับแต่ใช่ครับผมเนี่ยกระดูกใหญ่ๆเลยนะครับผมเก่าๆบ้านๆเลยนะครับเนี่ย กระดูกแบบนี้นะครับผมเนี่ยนะครับมาได้มาคู่หนึ่งกระดูกแต่ไม่มั่นใจว่าจะเป็นสัตว์ชนิดใดนะครับผมเนี่ยกระดูกเก่าๆลงอักขระ แต่อันนี้อักขระไม่รู้ที่นะครับผมเนี่ยเก่าดีนะครับผมเนี่ยมีรอยจานอักขระไม่ทราบที่นะครับก็เป็นเครื่องรางนะครับผมถ้าจะสวยนะเอาไปเป็นใส่ขั้นหรือบูชาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมถ้าท่านใดชื่นชอบนะครับนี่นะครับผม นี่ชิ้นใหญ่นะครับสูง23เซนนะครับมีน้ำหนักนะครับผมนี่ ชิ้นใหญ่อยู่นะครับผมเป็นกระดูกนะครับแต่ไม่มั่นใจว่าเป็นส่วนใดใหญ่มากนะครับผมนี่ ลงอักขระชัดเจนนะครับลองชอบถ้าชอบก็ทักเข้ามาเอาคู่นี้เอา 1,500 บาทนะครับแบ่งปล่อยให้บูชาเป็นคู่ไปเลยนะครับผมจะได้ไม่ต้องแยกนะครับคู่ละ 1,500 บาทพอครับผมคู่ละ 1,500 บาทแบ่งปัน นะครับผมอันนี้ตะกรุดเก่า นี่นะครับตะกรุดเขามีห่วงนะครับแต่พับไปหมดละนะครับตะกรุดจริงๆ3ห่วง นี่ถ้าตะกรุด3ห่วงส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกหลวงพ่อเต๋อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็น่าจะใช่นะครับ3นิ้ว3ห่วงส่วนใหญ่จะเป็นหลวงพ่อเต๋ประมาณนี้แต่ผมก็ไม่กล้าการันตี 100% เนาะแต่ดูเก่าดี นี่นะครับอันนี้เป็นผ้าเก่าๆนะครับผมลงรักถักเชือกแล้วก็พอดีเขาน่าจะแบบพับแล้วก็ไปใส่แบบใส่หลอดคล้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเนาะคงไม่ได้ใส่จริงๆเขาจะมีห่วง3ห่วงแบบนี้3นิ้วนะครับผม เก่าๆนะครับนี่เป็นพันด้วยเชือกอะไรประมาณนี้นะครับลงรักถักเชือกประมาณนี้ เคยได้มาน่าจะใช่ประมาณทรงแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกหลวงพ่อเต๋นะครับผมตะกรุดแบบนี้นะครับลองพิจารณาดูนะครับอ้วนๆนะครับผมนี่ ดอกอ้วนนะครับสูง3นิ้วนะครับผมนี่เก่าๆเลย ลงรักถักเชือกนี่นะครับได้มาบ้านๆแต่ผมไม่มั่นใจ 100% ว่าเป็นเกจิอาจารย์ท่านใดนะ นี่นะครับเอาแบ่งปันครับผมเอา700บาทพอครับ700แต่เก่าแน่นอนครับผม แล้วก็เหรียญหลวงปู่โต๊ะอันนี้เหรียญปี10นะครับผมหลวงปู่โต๊ะกระไหลทองเลี่ยมเงินสวยๆครับ นี่นะครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีดูกระไหลเดิมๆเลยนะครับผมนี่ เหรียญกระไหลทองสวยเดิมนะครับผมนี่ เดี๋ยวผมขอปรับไฟนิดนึง นี่นะครับ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผม สวยๆนะครับกระไหลทองสวยมากนะครับสวยเดิมสวยคมด้วยนะครับผิวเดิมๆเลยนะครับผม หลวงปู่โต๊ะ นี่นะครับฉลองอายุครบรอบ80ปี2510นี่กระไหลทองสวยๆเลี่ยมเงินนะครับผมนี่เลี่ยมเงินมาพร้อมเลยนะครับเงินเก่าๆเลยนะครับผมนี่ เลี่ยมเงินพร้อมของเอา เหรียญหลวงปู่โต๊ะเอา 1,700 บาทครับผมเลี่ยมเงินนะครับเลี่ยมเงิน 1,700 เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนี่ได้มาอีก1องค์นะครับผมนี่ได้มาอีก1ตัวรอยจานชัดเจนเขี้ยวเสือเก่าๆพร้อมรอยจานเลี่ยมเงินสวยๆครับ นี่เขี้ยวเสือเล็กนะครับหลวงพ่อปาน นี่รอยจานอักขระชัดเจน นี่นะครับฐานมีรอยจานประมาณนี้นะครับ นี่เลี่ยมเงินสวยๆยกซุ้มบนล่างนะครับเอาเท่ากันครับผม 1,700 บาท เดี๋ยวข้ามไปองค์นี้ก่อนนี่มีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับพอดีคุณพี่เขาไม่มีไลน์นะครับผมพี่เขาขอดูไว้นะครับพระ เนี่ยนะครับพระกุท่ากระดาน <laughs> นะครับเนื้อชินตะกั่วเก่าๆแต่ทีนี้พี่เขาอยากเห็นว่าเอ๊ะจริงๆแล้วองค์พระเป็นแบบไหนนี่ให้ดูนะครับพี่นี่นะครับ ลองพิจารณาดูนะครับผมพอดีพี่เขาไม่มีลายนะครับผมก็เลยนำมาลงให้ดูประมาณนี้นะครับพี่ คราบเก่าๆประมาณนี้นะครับผมเนื้อชินตะกั่วนะครับนี่ ลองพิจารณาดูนะครับผมนี่นะครับลงกล้องให้ดูชัดๆนะครับแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับมีคราบมีอะไรประมาณนี้นะครับน่าจะเห็นชัดอยู่เนาะพี่เนาะ นี่นะครับ นี่นะครับเห็นอยู่บ้างนะครับผมมีคราบสนิมคราบอะไรแดงๆอยู่บ้างนะครับนี่ตามขอบตามอะไรนะครับผม นี่นะครับลองพิจารณาดูนะครับให้ลงดูด้านนี้ด้านหลังนะครับผม นี่นะครับประมาณนี้เลย พอดีลงให้พี่เขาดูนะครับผมพอดีพี่เขาติดต่อขอเช่าไว้นะครับแต่เนื่องจากว่าไม่เห็นภาพนะครับผมไม่มีส่งภาพให้ดูไม่ได้ผมก็เลยนำมาลงให้ดูเห็นนี่นะพี่นะตามนี้เลยนะครับผมเลี่ยมพลาสติก พระกุท่ากระดานนะครับผมโอเคองค์นี้ขอเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะครับไว้ให้พี่เขาดู แล้วก็นี้เป็นพระกุนี่นะครับอันนี้กุหูยานเนื้อชินตะกั่วเก่าๆเลี่ยมเงินนะครับ วันนี้ไปได้พระเก่ามา1 2 3 4 4 องค์นะครับผม นี่ เนื้อชินตะกั่วเก่าๆนะครับผมแต่อันนี้เลี่ยมเงินสวยเลยนะครับผมไปแบ่งเข้ามา นี่นะครับมาเมื่อเช้านี่เองนะครับผมนี่ เนื้อชินตะกั่วเก่าๆหน้าตาคมชัดนะครับพระหูยานนะครับผมนี่ เนื้อชินตะกั่วคาบประมาณนี้เลยนะครับเลี่ยมเงินสวยๆครับผมนี่เลี่ยมเงินยกซุ้มเงินทำใหม่ผมว่ามีเกือบ 2,000 นะเพราะว่าองค์ใหญ่แล้วก็สูงหน่อยนะครับผมนี่นะครับเนื้อเก่าๆประมาณนี้เลยนะครับผมสวยๆเลยนะครับองค์นี้เขาคัดไว้ที่เขาเลี่ยมไว้ความสูงขององค์พระวัดเฉพาะองค์พระนะความสูง6เซนนะครับผมถ้าขึ้นไปถึงกรอบก็ประมาณ8เซน นี่นะครับผมพระหูยานนะครับพร้อมเลี่ยมเงินเลี่ยมเงินทำใหม่มีแน่นอนนะครับเกินผมว่ามีเกือบ 2,000 นะเพราะว่าหนานะครับผมนี่อย่างเงี้ยแปะซุ้มบนล่างสวยๆเลยองค์นี้เอา 2,300 บาทครับ 2,300 พระล่วงนี่นะครับบ้านเดียวกันนะครับผมพระล่วงแบบนี้นะครับอันนี้จะออกเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงๆเหมือนกันนะครับผม นี่ผมลงกล้องให้ดูนะครับนี่ประมาณนี้นะครับสวยเก่านะครับผมแต่ผมไม่มั่นใจว่าเป็นกุใดก็น่าจะโซนเดียวกันนะครับเพราะว่าได้มาจากบ้านเดียวกันเลี่ยมเหมือนกันเลยนะครับผมนี่ พระล่วงนะครับเก่าๆเลยนะครับผมผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่คราบเบ้าคราบเก่าคราบสนิมชัดเจนนะครับผมนี่พระล่วงด้านหลังแบบนี้ครับ นี่นะครับผม พระร่วงนะครับผมพระร่วงเอาเท่ากับพระหูยานนะครับเอา 2,300 บาทนะครับเลี่ยมเงินสวยๆครับ นี่สวยมากความสูงก็ประมาณ6เซนครึ่งนะครับผมองค์พระนะครับแต่ถ้าเกิดวัดจากกรอบถึงกรอบไปนะครับกรอบเงินด้วยเนี่ยประมาณ8เซนกว่า8เซนครึ่งนี่นะครับสวยๆครับผมนานๆเจอนะครับพิมพ์เก่าๆแบบนี้เลยได้มาคู่กันนี่ แล้วก็แบบนี้ครับไม่ได้เลี่ยมนะครับพระหูยานเหมือนกันนะครับผมนี่พระกุ บ้านเดียวกันเขามีเลี่ยมพลาสติกกับเลี่ยมเงินนะครับวันนี้ผมแบ่งเข้ามา2องค์ก็คือเลี่ยมเงินกับเลี่ยมพลาสติกอันนี้เผื่อท่านใดอยากได้แบบว่าไม่ได้อยากเลี่ยมเงินเนาะอยากได้เลี่ยมพลาสติกนี่นะครับองค์นี้เอา 1,000 บาทนะครับผม 1,000 บาทนี่ให้ดูกันชัดๆ 1,000 บาท
กูตามมาให้สำหรับคนที่ไม่ทัน
นะครับเมื่อวานเนาะ EP เมื่อ 2 EP ที่แล้วที่ผมได้มานะครับบางท่านไม่ทันก็ไปแบ่งบูชากันมานะครับผมต้องบอกอย่างนี้ครับบ้านนี้นะครับเขาชอบพระกุ จะสังเกตผมจะได้มาเป็นพระกุตลอดนะครับก็แล้วแต่นะครับบ้านไหนเขาชอบแบบไหนเขาก็จะเก็บแบบนั้นถูกไหมครับบางทีเราก็ไปแบ่งกันมาบางทีเขาเก็บเยอะครับเก็บเยอะจนเราก็ขอแบ่งกันมานะครับ 1,000 บาทนะครับผม นางพญานี่ก็เนื้อชินตะกั่วเก่าๆเหมือนกันนะครับผมเป็นพระนางพญา <coughs> นี่ดูเนื้อสวยๆนะครับเก่าๆนะครับแต่ผมไม่มั่นใจ 100% ว่าจะถูกขุดในเจอในยุคปีพ.ศ.ใดอะไรประมาณนี้นะครับลองพิจารณาดูนะครับผมแบ่งปันในกรอบเป็นกรอบสแตนเลสเงินเก่าๆนะครับพวกเงินแปดตังเงินผสมอะไรเงี้ยนะครับสแตนเลสผสมเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับสวยนะครับผมนี่ นางพญานะครับผมเลี่ยมกันน้ำพร้อมคล้องเลยนะครับเป็นตลับ เป็นทรงแบบนี้นะครับสวยๆนะครับผม นางพญาเอา800 บาทนะครับ800 บาท หลวงปู่ใจนะครับหลังวันพฤหัสเผื่อท่านใดเกิดวันพฤหัสไกลเงินครับผมนี่เหรียญหลวงปู่ใจเหรียญเกจิเก่า นะครับผมนี่นะครับเผื่อท่านใดเขาเรียกว่าเหรียญประจำวันนะครับผมนี่เผื่อท่านใดเกิดวันพฤหัสนี่วันพฤหัสบดี นะครับไกลเงินเดิมๆนะครับผมเอา500 บาทพอครับผมเหรียญเก่าๆเหรียญหลวงปู่ใจ เกิดวันพฤหัสใครอยากได้มาคล้องนะครับผมเอา500ครับแบ่งปัน500 บาท เหรียญหลวงปู่เอี่ยมกระไหลทองสวยๆเลยนี่นะครับสวยเดิมนะครับผมกระไหลทองสวยเดิมเหรียญหลวงปู่เอี่ยม นี่นะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมกระไหลทองสวยๆแต่ผมไม่มั่นใจว่าจะอยู่ในทันหลวงพ่อหรือว่าเป็นเกจิอาจารย์รุ่นลูกศิษย์สร้างอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าแต่ก็ดูเก่านะครับผมดูเก่าดูคมชัดนะครับนี่ลองพิจารณาดูนะครับลงกล้องให้ดูกันชัดๆเลย นี่นะครับดูเส้นจีวรเส้นรายละเอียดเม็ดตาหน้าตาจมูกปากชัดเจนนะครับกระไหล่เดิมๆแห้งๆนะครับผมนี่ ประมาณนี้นะครับผิวเดิมๆประมาณนี้นะครับลองพิจารณาดูนะครับผมเอา700 บาทพอครับ700นะครับ หลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดนี่เป็นอีกหนึ่งพิมพ์ที่นานๆเจอนะครับไม่ได้เจอกันเรื่อยๆนะครับนี่ไปได้มา2พิมพ์พิมพ์พระรอดกับพิมพ์ ใหญ่นะครับอันนี้เป็นพิมพ์พระรอดนะครับนี่เนื้อว่านพิมพ์พระรอดอันนี้ประมาณ2497นะครับผมนี่สวยมากนะครับเก่าด้วยนะครับให้ดูกันชัดๆเลย กดพิมพ์คมชัดมากนะครับผมนี่นะครับกดพิมพ์คมชัดสวยเดิมนะครับผมพิมพ์พระรอด นี่นะครับ เอา700บาทครับผมพิมพ์พระรอด700หลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์พระรอดนะครับ700บาทสวยมากนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมนี่ น่าจะปีเดียวกันเนื้อเดียวกันเลยนะครับได้มาจากที่เดียวกันนะครับสวยเหมือนกันเลยนะครับผิวเข้มๆเนื้อว่านมวลสารดู กดพิมพ์ชัดเจนดูสวยจริงครับผมดูเห็นไหมครับรายละเอียดคมชัด พิมพ์ใหญ่แพงขึ้นมาอีก100นะครับเป็น800บาทนะครับผมนี่800นะครับพิมพ์ใหญ่800สวยๆครับผมนี่ เนื้อว่านมวลสารเข้มๆเลยนะครับผมดูครับ คราบเบาเก่าคมชัดนะครับผมนี่ มวลสารเป๊ะนะครับผม800บาท800บาท ปากน้ำนี่ปากน้ำเลี่ยมเดิมวัดนะครับผมนี่มีพี่ท่านหนึ่งที่พลาดจากองค์ที่แล้วมาเลยนะครับผมได้มาอีกองค์หนึ่งนะครับสวยๆเลยนะครับผมนี่ เลี่ยมเดิมวัดนะครับเลี่ยมเก่าเขาเลี่ยมเก่าแบบนี้แล้วเขาก็เลี่ยมพลาสติกคลุมล้อมอีกทีหนึ่งเพื่อให้ คงความสวยนะครับเห็นไหมครับเงินก็จะเงานะครับผมเลี่ยมนี่เขาตีเกลียวเป็นเงินนะครับเงินแบบเงินโบราณเงินวัดเงินสมัยก่อนเลยนะครับผมนี่อันนี้เลี่ยมวัดนะครับ จะได้เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมเห็นงานเลี่ยมแบบนี้เยอะนะครับนี่เลยครับเลี่ยมวัดนะครับแต่รุ่นไหนเนี่ยน่าจะเป็นพระของขวัญรุ่นแรกๆนะครับผมเนี่ยนะครับแต่ผมไม่มั่นใจว่าเขาเรียกรุ่นไหนนะครับผมจะดูเก่าดูครับมีหน้ามีตานะครับผมเคลือบแล็กประมาณนี้นะครับผมพิมพ์คมชัดเจน นะครับด้านหลังยันชัดคมชัดประมาณนี้นะครับนี่นะครับ ยันอักขระชัดเจนนะครับสวยๆเลย เอา อันนี้เอา 1,500 บาทครับผม 1,500 บาท หลวงปู่สุขนะครับพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับเนื้อทองเหลืองเนื้อโลหะเก่าๆนี่นะครับ พิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมีเลี่ยมวินเทจนะครับเปิดๆเลยนะครับนี่ อาจจะมีคราบมีอะไรนะเก่าๆเลยนะครับเป็นพวกคราบ พวกฝุ่นพวกอะไรเข้านะครับผมเพราะว่าเขาเลี่ยมเปิดไว้แบบนี้นะครับผมนี่ กำลังคิดอยู่ว่าคราบอะไรด้านหลังเปิดไว้มีรอยจานเห็นไหมครับชัดเจนเนื้อทองเหลืองเก่าๆนะครับผมผิวหิ่งๆเดิมๆนี่นะครับหลวงปู่สุขสวยนะครับผมเอา700บาท เหรียญยี่กอฮงปี41นี่ต่อโค้ดชัดเจนนะครับเนื้อทองแดงเผื่อท่านใดอยากได้ไว้บูชายี่กอฮงก็คือขอโชคขอลาภโดยเฉพาะสายเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับการพนันอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็พูดกันตามจริง นี่นะครับอันนี้ปี41นะครับผมต่อโค้ดชัดเจนนี่นะครับเนื้อทองแดงเดิมๆนะครับ สวยเดิมมีรอยจมูกนิดนึงนะครับพิจารณาดูนะครับเอา300บาทพอครับผม300บาทเผื่อใครอยากได้ไว้บูชานะครับเสริมโชคเสริมลาภนะครับเลี่ยมพลาสติกพร้อมได้เลยนะครับ300บาท เหรียญหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งอยุธยาเหรียญห่วงเชื่อมเนื้อทองแดงห่วงเชื่อมเก่าๆเหรียญสวยนะครับผมเหรียญนี้ นี่นะครับหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งนี่ก็เป็นสุดยอดเกจิอาจารย์สายเหนียวครับผมอยู่ยงคงกระพันนะครับเกจิ ของเมืองภาคกลางนะครับอยุธยานี่นะครับห่วงเชื่อมเก่าๆเลยนะครับผม เม็ดตากลมคมชัดเจนนะครับรายละเอียดคมชัดสวยเดิมนะครับผมห่วงเชื่อม นี่นะครับหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้ง หลังจานผิวหิ่งๆเดิมๆประมาณนี้นะครับเอา600 บาทครับผมพร้อมเลี่ยม600 บาทพอครับแบ่งปัน เหรียญหลวงพ่อดูลนี่เหรียญเก่านะครับเหรียญหลวงพ่อดูลนะครับผมศิษย์สร้างถวายเป็นที่ระลึกในคราวสร้างมณฑปหลวงพ่อพระชีนะครับวัดบุรพานะครับจังหวัดสุรินทร์หลวงพ่อดูลจังหวัดสุรินทร์นะครับผมแห่งภาคอีสานปี08นี่กระไหลเงินเดิมๆครับผม เหรียญหลวงพ่อดูลปี08สวยนะครับผมนี่สวยเดิมดมเม็ดตากลมคมชัดนะครับผมนี่เดิมๆหิ่งๆเลยนะครับหลวงพ่อดูลสุรินทร์นะครับเกจิแห่งภาคอีสานเอา500 บาทพอครับผมปี08กระไหลเงินนะครับนี่คมชัดนะครับผม500 บาทนะครับเลี่ยมพร้อมคล้องได้เลยครับ500 บาท เหรียญหล่อนี่นะครับเหรียญหล่อโบราณนะครับหลังมีรอยจานนี่นะครับผมสวยๆนี่นะครับเนื้อทองเหลืองเก่าๆเหรียญหล่อโบราณนะครับผมนี่ หลวงพ่อคงเนาะที่ทราบกันนะครับก่อนหน้านั้นก็จะเป็นเหรียญอีกพิมพ์หนึ่งผมเคยได้มานี่นะครับผม สวยๆนะครับผมเป็นเหรียญหล่อโบราณนี่หลังมีรอยจานชัดเจนโอ้โหรอยจานคมชัดมากดูครับผมนี่ นานๆจะเจอนะครับเหรียญนี้เอา800 บาทครับผม800 บาทรอยจานอักขระชัดเจนนะครับผม800 บาท นี่รอยจานคมมากนะครับเนื้อทองเหลืองเก่าๆเลยนะครับ800 บาทครับผมนี่800หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะครับผมนี่ใครพลาดจากองค์ที่แล้วครับผมนี่ได้มาอีกหนึ่งองค์นะครับผมหลวงปู่ทวดบ้านนี้เขาชอบหลวงปู่ทวดผมก็เลยได้มาหมด3องค์ ได้เนื้อว่านมา2แล้วก็ได้เตารีดนะครับอันนี้เตารีดปีปั๊มเตารีดนะครับหลังหนังสือปี05หน้าตาจมูกปากคมชัดนะครับดูครับผมนี่นะครับเส้นคมๆดูรอยการปั๊มนะครับปั๊มเตารีดชัดเจนนะครับผมนี่ ด้านหลังนะครับเป็นบล็อกนิยมนะครับเสาอากาศนี่นะครับเสาอากาศก็คือจะมีเส้นวิ่งคมๆเห็นไหมครับทะลุแต่ชอช้างผ่านงองูขึ้นไปบนยันอักขระนี่บล็อกนิยมนะครับเตารีดหลังหนังสือปี05บล็อกนิยมบล็อกเสาอากาศนี่คมชัดนะครับผม800 บาทครับผม800 บาทนี่สวยๆเลยนะครับผมสวยเดิมครับ800เหรียญหลวงพ่อแดงปี03ทองแดงรมดำสวยๆนะครับผมนี่องค์เหรียญนี้ก็สวยครับ เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนี่เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับดูเส้นคมๆชัดเจนนะครับผมนี่ เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมตัวหนังสือคมชัดนะครับผิวเดิมๆนะครับปี03นี่นะครับผมเหรียญหลวงพ่อแดงปี03นะครับ นี่นะครับผมชัดเจนนะครับผมเส้นแตกคมๆเหรียญหลวงพ่อแดงปี03หลังยันประมาณนี้นะครับ นี่เหรียญหลวงพ่อแดงเอา700 บาทครับผมสวยสมบูรณ์มีห่วงนะครับ700 บาท เหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงหลังข้างฝังตะกรุดนี่สวยๆเหรียญเก่า เอา800บาทเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะครับนานๆเจอนะครับผมเดิมๆเลยนะครับดูครับผิวลื่นๆหิ่งๆเดิมๆเลยนะครับหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับผมนี่ ติดข้างฝังตะกรุดนะครับผม800บาทนะครับผมนี่สวยๆครับเหรียญหลวงพ่อทองสุข วัดตโนดหลวงนะครับสวยเดิมมากนะครับผิวแบบเข้มๆมันๆแบบนี้ลื่นๆเลยครับเดิมๆ800บาท เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อไปนะครับผมอันนี้ต่อโค้ดอันนี้น่าจะเป็นรุ่นใหม่สร้างย้อนที่ระลึกนะครับผมเนี่ยแต่เนื้อโลหะสวยนะครับเนี่ยนี่สร้างใหม่นะครับสร้างย้อนที่ระลึกแต่คมชัดดีนะครับผมเนี่ย เป็นเหรียญรุ่นใหม่หน่อยเพราะว่าเขาจะต่อโค้ดนี่นะครับเนี่ยต่อโค้ดตรงนี้ไว้นี่นะครับสร้างย้อนนะครับผมย้อนที่ระลึกนะครับเป็นจอบเล็กเนื้อทองเหลืองเก่าๆนี่ประมาณนี้นะครับผมสวยๆครับผมเนี่ย ที่ระลึกสร้างย้อนเอา300พอครับผม300เหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกหลังสิงห์นี่นะครับเนื้อทองแดงเดิมๆหิ่งๆนี่นะครับหลวงพ่อจงผิวเดิมๆนะครับเม็ดตากลมคมนะครับผิวสึกๆหิ่งๆหน่อยเลอะๆนิดนึงเอา500บาทพอครับเผื่อใครอยากได้ไว้บูชานะครับ ไปเลี่ยมให้เด็กคล้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับกำลังสวยเลยนะครับเล็กๆไม่ใหญ่มาก นี่นะครับด้านหลังเป็นปั๊มยันหลังสิงแบบนี้นะครับผมนี่ เอา500บาทนะครับผม500บาทสวยเดิมครับ500พระครูลุ่งนี่อันนี้เก่าเลยนะครับผมเลี่ยมเก่าๆเลยนะครับพระครูลุ่งเลี่ยมวินเทจกรอบเก่าๆเลยนะครับผมผิวสึกๆเลอะๆหน่อยๆเนื่องจากว่าเขาเลี่ยมแบบว่าไม่ได้เก็บผิวนะครับผมนี่แต่ยังเห็นดูเม็ดตากลมคมเด่นชัดนะครับพระครูลุ่งวัดท่ากระบือตัวหนังสือยังชัดอยู่เลยนะครับผมนี่ ผิวเดิมๆแบบนี้นะครับเลี่ยมวินเทจเปิดหน้าเปิดหลังนะครับกรอบพลาสติกเก่าๆเหลืองๆเลยนะครับผิวเลอะๆหน่อย นี่แต่ยังสวยครับผมดูรายละเอียดคมชัดนะครับ การอักขระด้านหลังชัดเจนนี่นะครับพระครูลุ่งนะครับผมเหรียญนี้เอา พระครูลุ่ง เอา700นะครับผม700บาทนะครับเหรียญพรมสี่หน้า นี่นะครับเหรียญพรมสี่หน้า หน้ากากอัปปาก้าชุบทองนี่นะครับเหรียญพรมสี่หน้าสวยๆนะครับผมเหรียญพรมสี่หน้าเอา400บาทด้านหลังมีรอยจานนะครับผม นี่นะครับด้านหลังมีรอยจานเอา400บาทครับผมเหรียญพรมสี่หน้า เอา400บาทนะครับผม400บาท นี่นะครับเหรียญพรมสี่หน้า400รูปหล่อโบราณนี่บ้านๆนะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจ ว่าเขาเหมือนอุดกิ่งแต่กิ่งไม่ดังนะครับว่าเป็นเกจิอาจารย์ท่านใดนะครับเป็นหล่อโบราณแบบนี้ เนื้อสวยนะครับแล้วที่สำคัญดูครับผมมีรอยจานมากเลยนะครับรอยจานชัดเจนด้วยนะครับนี่ เนื้อโลหะสวยมากนะครับเก่าๆเลยนะครับเป็นหล่อโบราณแต่ไม่มั่นใจว่าเป็นเกจิอาจารย์ท่านใดดูรอยจานนะผมนี่ รอยจานคมชัดนะครับแล้วก็สึกๆบ้านๆเลยนะครับได้มาเจ้าของเขาก็จำไม่ได้นะครับว่าเป็นหลวงพ่ออะไรแต่รู้ว่าใช้ตกทอดกันมานานสึกขนาดนี้แต่เนื้อสวยครับดูเนื้อสุกเหลืองแบบสวยจริง นี่นะครับผมแล้วที่ฐานก็มีรอยจานประมาณนี้นี่เห็นไหมครับอุดกิ่งแต่กิ่งไม่ดังนะครับผมนี่นะครับไม่รู้ว่าอุดกิ่งหรืออุดมวลสารอะไรนะครับแต่มันไม่ดังนะครับผมนี่แต่ให้ดูอย่างนี้ครับผมเก่าจริงครับผมนี่ไม่ทราบที่นะครับผมนี่นะครับแต่รู้ว่ามีรอยจานรอบเลยเอาเผื่อใครทราบนะครับผมเอา500 บาทพอครับผม500 บาท รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่รอยจานรอบเลยนะครับ500 บาท เขี้ยวเสือนี่นะครับอันนี้เป็นเขี้ยวนะครับเขี้ยวเสือนะครับแกะเป็นรูปเสือแบบนี้เลยนะครับเป็นเขี้ยวเลยนะครับดูนี่เห็นไหมครับ นี่ให้ดูตรงข้างที่มันกระเทาะออกมานะครับผมนี่ เขี้ยวเลยนะครับผมนี่นะครับแกะเป็นรูปเสือมีรอยจานแต่ไม่มั่นใจว่าเป็นเกจิอาจารย์ใด นี่แต่มีรอยจานประมาณนี้นะครับนี่รอยจาน นี่นะครับเป็นเขี้ยวเลยนะครับผมนี่เห็นไหมครับดูปลายดูนะครับผม นี่นะครับด้านในขาวแบบนี้เลยนะครับ เป็นเขี้ยวตันประมาณนี้นะครับมีรอยจาน แบบนี้นะครับแกะเสือเก่าๆเลยนะครับแต่ไม่มั่นใจว่าเป็นที่ใดนะครับผม มีรอยจานทั้งสองฝั่งนี่ แบบนี้นะครับท่านใดชื่นชอบเอา500 บาทพอครับผม500 บาทไม่ทราบที่ครับเขี้ยวเสือ ขุนแผนห้าเหลี่ยมเล็กนะครับผมหลวงปู่ทิมออกวัดไร่วาลีนะครับผมนี่ ห้าเหลี่ยมเล็กองค์เล็กนะครับผมองค์เล็กนิดเดียวนะครับประมาณขนาดเหรียญ2 บาท ขุนแผนห้าเหลี่ยมเล็กนะครับผมนี่เนื้อฉาบบอลทองประมาณนี้สวยๆนะครับเนื้อผงพายกุมารนะครับผมนี่นะครับ หลวงปู่ทิมออกวัด ไร่วาลีนะครับสวยๆนะครับผมนี่นะครับผมเอา500 บาทพอครับผม500 บาทองค์เล็กๆให้เด็กคล้องนะครับเป็นเลี่ยมหน่อย สมบูรณ์นะครับผมนี่สวยสมบูรณ์ไม่แตกหักนะนำไปเลี่ยมให้เด็กคล้องได้เลยนะครับเล็กๆผู้หญิงหรือว่าเด็กประมาณนี้ เหรียญมณฑปหลวงพ่อพรหมนี่เนื้อทองแดงรมดำสวยๆนะครับนี่ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับที่ระลึกฉลองมณฑปอายุ88 ปีสวยเดิมครับผมดูหน้าตาคมชัดดูครับผมนี่สวยๆนะครับ แต่อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าจะสร้างทันหลวงพ่อหรือว่าสร้างย้อนนะครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันนะครับวัตถุมงคลหลวงพ่อพรหมก็ถูกจัดสร้างหลากหลายที่หลากหลายวาระนะครับบางครั้งก็อาจจะสร้างย้อนที่ระลึกอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ลองพิจารณาดูแต่ดูความสวยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเอา500 บาทพอครับผม นี่นะครับเพราะว่าเขาไม่มีปีพศบอกผมไม่มั่นใจเลยว่าถูกจัดสร้างทันยุคหลวงพ่อไหมหรือว่าสร้างย้อนนะครับเป็นเหรียญมณฑป แต่สวยนะครับผมนี่นะครับสวยมากนะครับสวยเดิมคมมากเลยพระแทบไม่ได้ใช้นะครับเอา500พอครับผมเผื่อท่านใดรู้นะครับว่าปีไหนอันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับเอา500 บาทสวยๆครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคดูครับดูผิวเดิมๆเลยครับประหลอดประหลอดนะครับลมดำแดงเดิมๆ500นะครับนี่เหรียญโบราณนะครับได้มาอีก1เหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อโสธรฉะเชิงเทรานี่เหรียญเก่า2460เลี่ยมเก่าๆเลยนะครับผมผิวหิ่งๆเลยได้มาพร้อมกับพระครูลุ่งนะครับบ้านเดียวกันในเลี่ยมเหมือนกันแบบโบราณเลยนะครับผิวอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับแบบเลอะๆหน่อยนี่ประมาณนี้เลย นะครับเอา600บาทพอครับผมเท่าพระครูลุ่งนะครับเป็นเหรียญเก่า นี่สึกๆหน่อยนะครับ600บาทนะครับเหรียญหลวงพ่อโสธรเก่าๆครับ เหรียญรอยพระบาทนี่ได้มาอีก1เหรียญนะครับผมได้บ้านนั้นมาเหรียญรอยพระบาทด้านหน้าเป็นเหรียญพระพุทธแบบนี้ข้างหลังรอยพระบาทเป็นเหรียญเก่าห่วงเชื่อมนะครับเอา500บาทแต่ผมไม่มั่นใจว่าเป็นปีไหนหรือ ออกที่ใดนะครับแต่ดูสวยแล้วก็เก่าดีนะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมเก่าๆนี่นะครับเอา500พอครับผม นี่นะครับผมเรียกว่าเหรียญรอยพระบาทประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ500บาทนะครับไม่ทราบที่นะ500บาทสวยๆครับเก่าๆเลย ขุนแผนหลวงปู่ทิมนี่ได้หลวงปู่ทิมมาพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นี้เป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อฉับ เนื้อแดงเขาเรียกเนื้อแดงนะครับหลังฝั่งตะกรุดนะครับผมหลวงปู่ทิมวัดละหาดไร่อันนี้เป็นขุนแผนนะครับผมเนื้อแดง นานๆจะเจอนะครับดูเก่าๆเลยนะครับเนื้อแดงเก่าๆเลยนี่ กาบเบ้าคมชัดนะครับกดพิมพ์คมชัดสวยสมบูรณ์ไม่แตกหักนะครับผมนี่แบบนี้เลย นี่นะครับฝั่งตะกรุด2ดอกนี่นะครับหลวงปู่ทิมวัดละหาดไร่เห็นไหมครับ วัดละหาดไร่จังหวัดระยองนะครับผมเอา500บาทครับผมเนื้อแดง500ปกโพเล็กนี่ได้มาอีก1องค์นะครับเลี่ยมเก่าๆเลยนะครับหลวงพ่อกวยปี13นี่ท่านใดพลาดจากองค์ที่แล้วนะครับนี่ได้มา2องค์นะครับได้มาคู่กันผมเพิ่งค้นเจอแล้วก็เลยนำมาลงเพิ่มนะครับผมองค์ที่ EP เมื่อ2 EP ที่แล้วมีคนปิดไปแล้วเก่าหน่อยนะครับพระสมบูรณ์นะครับผมแต่มองได้ด้วยการลงกล้องแต่มองยากมองนี้จะชัดกว่านี่ ปี13นะครับปั๊มยันแล้วก็มีพศระบุชัดเจนสวยๆเดิมๆครับผมผิวเข้มๆนะครับสวยสมบูรณ์เลี่ยมเก่าๆเลยนะครับผมนี่700บาทนะครับ700บาท ปิดตาหลวงปู่โต๊ะพร้อมกองนี่เนื้อดำๆเข้มๆนะครับผมนี่ปิดตาหลวงปู่โต๊ะ นี่นะครับปิดตาหลวงปู่โต๊ะฝังตะกรุด2ดอกเลยนะครับผมนี่ตะกรุดคู่เลยนะครับผมนี่ตะกรุดคู่เดี๋ยวผมให้ดูนะนี่ตะกรุดคู่แล้วพิมพ์ชัดนะครับผมนี่ พิมพ์คมชัดนะครับมาพร้อมกล่องเลยเดิมๆเลยนะครับดูครับนิ้วมือนิ้วเท้าชัดเจนนะครับผมนี่ ปั๊มคมชัดนะครับผมนี่นะครับ ด้านหลังยันนี่นะครับวัดประดู่ชิมพีนี่หลังยันชัดเจนนะครับหลวงปู่โต๊ะ สวยๆเลยนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับผมจัมโบ้เลยนะครับนี่ เนื้อเข้มๆฝังตะกรุดคู่เลยนะครับตะกรุดสีทอง2ดอก พร้อมกล่องนะครับผมเอา700บาทนะครับผมแบ่งๆครับ700บาท กล่องก็มีนะครับ700บาท ตะกรุดเก่าไม่ทราบที่ความยาว4นิ้วนะครับผมนี่นะครับตะกรุดเก่าไม่ทราบที่ความยาว4นิ้วเป็นตะกั่วแล้วก็ถักเชือกลงรักประมาณนี้ นี่นะครับผมนี่นะครับได้มาพร้อมกับตะกรุดดอกบนนะครับผมนี่เก่าๆดีนะครับผมแต่ไม่ทราบที่นะครับความยาว4นิ้วเอาเท่ากันครับผมเอา700บาท เผื่อท่านใดชอบครับลายประมาณนี้700บาทนะครับผมก็ครบถ้วนครับผมสำหรับ EP นี้ก็หลากหลายครับใหม่เก่าค้าเค้ากันไปท่านใดชอบเครื่องรางนี่นะครับชิ้นใหญ่ๆนะครับผมแล้วก็เหรียญคณาจารย์นะครับพระกุนี่มีมาแบ่งปันนะครับนี่เนื้อว่านก็หายากนะครับเหรียญหล่อโบราณประมาณนี้นะครับก็ลองดูนะครับภาพเสียงอันไหนไม่ชัดก็ขอกันเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังแต่ต้นจนจบขอบคุณทุกท่านที่เช่าบูชาพระเครื่องกับช่องแก้วกัลยาพระเครื่องไปนะครับผมเติมกำลังใจให้กันนะครับผมยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพนะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆเป็นวันดีๆทุกๆวันนะครับผมแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปครับสวัสดีครับ